สวัสดีค่ะ วันที่ 8 นะคะ ของ การเพาะเมล็ดฟิโลใบมะละกอนะคะ ฟิโลใบมะละกอเมล็ดเล็กๆเพาะง่ายค่ะ อันนี้นะคะฟิโล วันที่ 8 รากก็เริ่มมาเยอะแยะแล้วนะคะ เมล็ดฟิโลใบมะละกอนะคะนี่นะคะเปอร์เซ็นต์งอกค่อนข้างดีเลย อันนี้เป็นเมล็ดต้นฤดูกาลนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งดูวิดีโอนี้ เป็นวิดีโอของการปลูก ฟิโล ใบมะละกอนะคะ ก็คือมันก็จะเป็น เหมือนคล้ายๆเรียลลิตี้เรามาดูในวันต่อวันว่าเราทำเริ่มต้นกันยังไงนะคะ ฟิโลใบมะละกอนะคะฟิโลเดนดรอนฟิโล โอเคค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะ เริ่มต้นค่ะ คือสั่งเมล็ดจากเพจ Thai Panmai มานะคะ แล้วก็ เอามาบ่ม เราจะทำการเตรียมวัสดุปลูก ซึ่งปกติทางสวนเนี่ยก็จะใช้ ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ยก่อนใช้เราก็จะต้องแช่น้ำนะคะ แช่น้ำสัก ถ้าไม่มีเวลาก็สัก2 ชั่วโมง ถ้าว่างๆทิ้งลืมๆก็แช่ไว้คืนนึงเลยค่ะ ก่อนใช้ก็จะมาบีบ แต่ว่าวันนี้ครั้งนี้ที่สาธิตในการทำไปด้วยกันเนี่ย ก็จะใช้พีทมอสนะคะ บางทีบางครั้งที่เราใช้พีทมอสเนี่ย เราเคยเกิดปัญหาในการขึ้นรานะ อาจจะ เราพลาดอะไรไปในบางขั้นตอน คราวนี้เราก็เลย ลองมาทำใหม่ ทำไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนที่สั่งเมล็ดจากเพจเราไปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วที่ เราได้ทำการปลูกเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาลองเข้ากลับไปค้นหาใน Channel ของโกมีเฮนะคะ มีตั้งแต่วันที่ 1 เลยค่ะ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 1 นี้เราจะเป็นขั้นตอนในการ ทำต่างๆ ว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีฟอกกี้ ที่ไม่เคยใช้พ่นน้ำยาซักผ้าและน้ำยารีดผ้าไฮเตอร์หรือใดๆเลย นะคะ หรือ ของทางร้านก็จะใช้แบบนี้ เพราะว่าค่อนข้างทนนะคะ เปลี่ยนได้ เราใช้ภาชนะใส่น้ำอันไหนก็ได้ แล้วก็ ถ้าใช้ขุยมะพร้าวก็อย่างที่บอกครั้งแรกคือแช่น้ำไว้สัก1คืน แล้วก็ก่อนใช้เราก็บีบน้ำเหมือนคั้นกะทิออกค่ะ แล้วก็เอาใส่กล่อง ทำไมต้องใส่กล่องใสนะคะ เพราะว่าบางครั้งแสงก็จะเข้าได้ถึงแม้มันจะไม่มาก นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ปกติเลย เพียงแต่ว่าอย่าเอาไปตากแดด เอาไว้ในบ้านที่แดดส่องไม่ถึง นะคะ แล้วก็ เรียงเมล็ดลงไป อันนี้ที่เรียงเมล็ดลงไปในนี้เพราะว่าเราปลูกจำนวนมากนะคะ กล่องนี้มีประมาณ 100 เมล็ดนะคะ 100 เมล็ด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีสั่งไป 10 เมล็ด 20 เมล็ดจะช่วยใช้ถ้วยเล็กๆ ถ้วย 3 นิ้วก็ได้นะคะ ปลูกในถ้วยเลย แล้วก็เอาถุงพลาสติกหุ้มปิดปากให้สนิท ก็ได้ แล้วถึงเวลาเราค่อยย้าย หรือว่าจะปลูกรวมใน กระถางแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกค่ะ อันนี้ไม่ผิดกติกา ไม่มีผลกับการงอกหรือเปอร์เซ็นต์ความงอกใดๆ นะคะ หลังจากที่เราได้ภาชนะแล้วเอาวัสดุปลูกลงแล้ว เราก็ สเปรย์น้ำให้ชุ่มเลยค่ะ สเปรย์น้ำให้ชุ่ม เวลาสเปรย์เนี่ยต้องสังเกตนะคะ ด้านบนมันอาจจะเปียก แล้วก็เราต้องดูว่าให้น้ำเนี่ยซึมลงด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราสเปรย์แต่ด้านบนแล้วลักษณะมันดูชุ่ม แต่ว่าด้านล่างเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่ามัน ชุ่มหรือเปล่า น้ำเขาก็จะซึมลงไปด้านล่าง เพราะฉะนั้นความชื้นด้านบนที่เมล็ดเราจะดูดซับน้ำไปเพื่อ ใช้ในกระบวนการงอกของเขาเนี่ย ก็จะดูดได้ไม่เต็มที่นะคะ ทีนี้พอเราสเปรย์น้ำลงไป อันนี้เป็นประโยชน์อีกประโยชน์หนึ่งของการใช้กล่องใสนะคะ ทำให้เรามองเห็น สภาพแวดล้อมภายในได้ ชัดเจนมากกว่านะคะ ไม่ต้องเดา เสร็จแล้วพอเราทำแบบนั้นแล้ว เราก็เอาเมล็ดเรียงค่ะ ใช้นิ้วแตะ ใช้ฟอร์เซปหยิบใช้แหนบ ใช้ไม้จิ้มฟันหยิบไม้จิ้มลูกชิ้นแตะ ไม่ผิดกติกานะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เมล็ดลงมาอยู่บนวัสดุปลูก วางข้างบนเฉยๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลบ แล้วก็ใช้ปลายของที่เราคีบนั่นแหละค่ะ แตะๆเมล็ดให้แนบกับผิววัสดุปลูกให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เรียงให้หมดเลยค่ะ ของร้านก็จะเรียงไป 100 เมล็ด แล้วก็สเปรย์น้ำทับไปให้ชุ่ม แล้วก็ปิดกล่อง แล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูในแต่ละวันนะคะ ส่วนถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะ ขั้นตอนที่พูดมาเนี่ยทำยังไงนะ ลองกลับไปดู ในวันที่ 1 ลองค้นหาได้ค่ะ อันนี้ได้ลงไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจเมล็ดฟิโลใบมะละกอ เปอร์เซ็นต์ความงอกสูง อย่าลืมค่ะ ทักเข้ามาในเพจไทยพันไม้นะคะ ไทยพันไม้มีเมล็ดมอนสเตอร่าไจแอนท์ ฟิโลใบมะละกอ แล้วก็ Bird of Paradise ดอกขาวนะคะ เป็นไม้ ที่นิยมปลูกกันในอาคาร นะคะ โอเคค่ะ แล้วติดตาม การเจริญเติบโตของฟิโลใบมะละกอกันต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ 9 วันนี้วันที่ 8 ในการเพาะ โอเคค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ